มาค่ะ มาดูยำแซลมอนน้ำปลาร้าที่ร้านของน้องคนสวย เจ้านี้ขายมากี่ปีแล้วคะ
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปี เพราะว่าซื้อนางมาตั้งแต่ลูกสาวอยู่ประมาณม.1 ประมาณเนี้ยค่ะ ม่อนที่ร้านน้ำปลาร้า สูตรที่อื่นจะยังไงก็ไม่รู้แต่สูตรที่นี่รับรองเด็ดแซ่บนัวมากเลยค่ะ ไทยอุบลของเราอะไรเราก็ต้องใส่ปลาร้าค่ะ ถ้าเราใส่ปลาร้าเราจะมีความสุขมากเลย ยำหมูยอก็มีแต่ว่าเราไม่เนี่ยค่ะ เราถนัดยำแซลมอนปลาร้า เดี๋ยวดูเครื่องปรุงน้องเขานะ นี่น้ำปลาร้าเป็นถังๆอย่างนี้เลย แล้วก็เครื่องเคียงน้องเตรียมไว้แล้ว
รับอะไรดีคะ
นี่เลยอันนี้น้องใส่อะไรนะไหลบัวด้วยเหรอ
เป็น ใช่ค่ะ มีสายบัวเส้นแก้ว
ค่ะ
หอมเปรย์
บางครั้งก็เห็นน้องเขาใส่ข้าวโพดนะแต่บางทีแต่วันนี้ไม่มีเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่ตามสถานการณ์ แต่ว่าร้านน้องอร่อยเด็ดแน่นอน
99เหรอคะ ประมาณแซลมอนใช่ไหมคะ แซลมอนเท่าที่โชว์เลยค่ะ
ยำสายบัว
ใช่
ของพี่สองชุด ค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ม่อนนางสดสะอาดนางทำสะอาดร้านนี้มั่นใจเลย
ค่ะ หมึกสายบัว 79ปลาร้าหรือซีฟู้ดคะ
เนี่ยค่ะ มีเครื่องชั่งเสร็จสรรพ
150
นางตามนางขายที่ไหนก็จะตามนางไป สงสารแต่ลูกสาวถ้านางต้องไปทำงานไปทำเรียนต่อที่กรุงเทพแล้วนางจะ
ไม่ได้กินนะ
คิดถึงใช่คิดถึงเจ้าประจำของนาง เนี่ยค่ะ อันนี้ของหนูหนึ่งกล่อง พี่เอาสองกล่องเด้อ
ค่ะ รับอะไรดีคะ
ทุกคนค่ะจะต้องสั่งแบบนี้ใช่ไหมร้านนี้เด็ดดังที่สุดใช่ไหม เนี่ยค่ะเราสาวๆแฟนคลับ FC
เอากลับบ้านนะคะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ขายดีมากเลยทุกคนทยอยมารุมมาตุ้ม มารุมมาตุ้มนางดูเครื่องที่นางแช่เอาไว้นะคะอุ้ยมีปูก็มี นางทำสะอาดแยกเครื่องไว้เป็นสัดส่วนไม่ได้เอาแช่แบบมั่วๆแบบว่ารวมกันนะนางจะใส่เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงเอาไว้ ใช้วัตถุดิบอย่างดีค่ะ วันนี้ผู้ช่วยไปไหนก็ไม่รู้นางจะมีผู้ช่วยอยู่คนหนึ่งเจ้าประจำ
ผู้ช่วยไปฮักมูลนะคะ
อ๋ออยู่คนละสาขาแล้วเนาะอยู่คนละที่อ๋อ
ใช่
อันนี้ของเราสองชุดค่ะ อร่อยกันมากค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมคลิปนี้ไปถึง3 นาทีแต่ว่านี่แหละค่ะของอะไรของเด็ดตามหาเอาเองด้วยค่ะหนูจะไม่บอกว่าอยู่ร้านนี้อยู่ที่ใด เพราะว่าเจ้าก็จะหาไม่เจอ เนี่ยค่ะคนขายก็จะเป็นแบบนี้คนสวยๆหน่อยนี่นะให้ดูหน้าเด้อนี่อีน้องบ๊ายบายให้หน่อยสักนิดนึงค่ะจำไว้เด้อหาเอาเอง
บ๊ายบายค่ะ